สวัสดีจ้า โอ้ย มาแบบส้มๆเลยพี่น้อง <coughs> หมูสับกับมาม่าเกาหลี <coughs> เอาอันนี้ใส่อันหยังเกาะ ซอสเกาหลีนี่ ซอสมาม่าเนี่ย ราเมงนี่ <coughs> ต้มมาม่ากันเลยสิอืดก่อน ดูนะ เผ็ดๆพี่น้อง มา ไม่กินเผ็ด <coughs> มาหลายมื้อแล้ว ย่อ นี่ละ ต้มก็บ่ได้กิน Vad är det? Vad är det? Du behöver inte vara ledsen. เสียใจไปค่ะ จะเสียใจยัง Mamma äter mat nu. Det är starkt här ลูก เผ็ด กินต่อพี่น้อง โอ้ย เข้าใจเด็กน้อยเลย เด็กน้อยบ่อยากกินข้าว ขนาดผู้ใหญ่ยังบ่อยากกินข้าวเลย แต่เฮาก็ต้องกิน กินพอที่เฮาเฮ็ดได้ บ่มีแฮงเฮ็ดพี่น้อง ก็เฮ็ดอาหารที่มันแบบง่ายๆ ผัดๆเอาจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แซ่บพี่น้อง กินแค่นี้ก็อิ่มยังวะพี่น้อง มาอีกแล้ว โอ้ย ไปผู้หนึ่งมาผู้หนึ่ง ต้องหัดให้แบบกินง่ายอยู่ง่ายเด้อ เป็นไข้เป็นหยังมานี่มันจะได้ง่าย ผู้ใดกินกับข้าว กินยากอยู่ยากนี่ เป็นไข้เป็นหยังมานี่ โอ้ย ลำบากเลยบอกไว้ให้ Vad vill du ha?
ฮะ
Vad vill du ha?
ฮะ
ฮะ หยังเหรอ สวัสดีครับบ่ ว่าจะมากวนแม่บ่
สวัสดีครับ
ครับ บ่ทันได้เก็บเลย Mamma äter matอยู่ลูก
Ja.
Vad vill du ha? Vad är din klubba då? อยู่ไสล่ะ klubba? แต่กี้ละบ่มากวน โอ้ย เอาขนมให้ลูกก่อนพี่น้อง โอ้ย ลูกกับพ่อลูก แซ่บพี่น้อง ฝรั่งเขาก็กินเด้พี่น้อง มาม่า แต่เขาสิใส่ฮอทดอกใส่หยังลงไป ส่วนมากเขาจะบ่ค่อยมักซดน้ำคือบ้านเฮาจั่งซี้บ่ล่ะ คือเฮาจั่งซี้ เขามักกินเส้นเนาะ เห็นฝรั่งเขาไปซื้อมาม่าไว้หลายคนอยู่ แต่เขามักกินอันมาม่าอันหยังเกาะ เกาหลงเกาหลีจั่งซี้แหม ฝรั่ง มันเส้นใหญ่อะแหมพี่น้อง มันก็แซ่บคือเขาว่าอยู่ดอก มันเส้นใหญ่พร้อมมันนุ่มแหม แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เพิ่งออกไปข้างนอก ว่าสิอัดคลิปอันให้พี่น้องเบิ่งอยู่ กล้องหลังกะเสียงบ่ดีอีกต่างหาก โอ้ ก็ได้ลองเครื่องนี่บัดนี้ งึดหลาย มีแต่แนวพังๆ สิแล่นไปร้านซ่อมจั่งซี้ คือบ้านเฮาบ่มีเด้อ ฝัน อันใดก็เป็นเวลา อันใดก็เป็นเวลา แม้แต่กับข้าว <coughs> สั่งมื้อนี้ อยากให้เขามาส่งเฮือน นอกจากอาหารสำเร็จ โอเค นั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่มันก็ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงบางที แล้วแต่หิมะสิหลายบ่หลาย แต่ถ้าซื้อพวกของอาหารตามซูเปอร์มาร์เก็ตจั่งซี้นะ ถ้าโลดเป็นอาทิตย์ ถ้าโชคดี 2-3 มื้อได้ <laughs> อันนี้ขนาดโชคดีเด้อนี่พี่น้อง <laughs> ขนาดโชคดี มันแล้วแต่เลเวลันส์จั่งซี้แม่นบ่ เลเวลันส์ ยามเขาสิมาส่ง <coughs> คนหลาย สั่ง บ่แม่นเด้ <coughs> พี่น้องญาติตระกูลโคติกาสิไปแบกซื้อมาไว้ให้จั่งซี้ เมืองนอกเขาจะสั่งบ้านไผบ้านมันเลย แล้วเซเว่นอีเลฟเว่นอิหยังซี้ โอ้ย ลืมไปร้านสะดวกซื้อเนาะ เว้าผิด ร้านสะดวกซื้อ หนูเว้าผิด อัน บ่ได้มาเปิดขายของทุกสิ่งทุกอย่างคือบ้านเฮาจั่งซี้เด้ บ้านเฮาน่ะสำบายดีแล้ว มันว่า มีทุกอย่างในร้านสะดวกซื้อแม่นบ่พี่น้อง อยู่นี่บ่ได้ขายมาซุอย่างเด้อ อดอย่างเดียว <laughs> แต่สวัสดิการมันก็ดีอีกแบบหนึ่ง แต่อันบ่ดีก็มี อันดีก็มี <coughs> ก็สิกินน้ำใส่อันนี้อะ อันไลม์ ไว้ใส่เปียงดอกบัดนี้ หอบสังขารไปซื้ออันอยู่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตบ่ได้ เรื่องเป็นเรื่อง ออกไปเก็บคอพี่น้อง มันตันเนี่ย ตัน เขาเป็นน้ำมูกเนาะ ก็หายใจยาก หลายคนเป็น โอ้ย โทษเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า